คอเป็นเอ็น เอาท์ดอร์ คอเป็นเอ็น เอาท์ดอร์
You're watching Core N N Outdoor.
โอเค thank you thank you
ถึงแล้ว
อ่ะ ในสุดก็มาถึงแล้วนะครับ สนามกีฬาศรีลำดวนจังหวัดศรีสะเกษ ก็ตอนนี้เป็นไง ผู้คน
โอ้ ผู้คนก็เยอะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้คนเยอะมากครับเยอะมากจริงๆรถเยอะมากแล้วต้องบอกว่า
เนี่ยเราลองดูรถได้เลยฮะรถเดินเข้า ไอ้รถเดินฮะรถกำลังวิ่งเข้ามาเต็มหมดเลย
ใช่ครับ แล้วต้องบอกด้วยนะครับว่าคนศรีสะเกษเนี่ยเขารักทีมมันจริงๆนะครับมากันเพียบตั้งแต่ตรงทางเข้าตั้งแต่ที่คุณเห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าคนจะมาชมมากมายขนาดไหนแต่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นถิ่นเขาจริงๆ
ฮะ ครับ ครับผม
บางกอกกล๊าสของเราเนี่ยอาจจะมาน้อยนิดนึง
อ่าไม่เป็นไร
หลายคนอาจจะบอกเฮ้ย รายรายการอยู่บนไปเชียร์บางกอกกล๊าสทำไม
ใช่
เพราะไอ้นี่มันอยู่บางกอกกล๊าสเลยต้องเชียร์กับมัน
<laughs>
จริงๆอะผมจะเชียร์ศรีสะเกษ เอฟ ซี เข้าใจไหม
อ่าเขาเกิดศรีสะเกษไง
อ่าเหรอโอเคโอเค
อาจจะอาจจะเชียร์ทีมใครตกลงจะเชียร์ใครกันแน่
ฮะ บางกอกกล๊าสดิ
อ่า โอเคครับ
อ่าอันนี้จับมือเด็กๆหน่อยมือเด็กหน่อย
ไปเดี๋ยวตามมาเลย อ่านี่ครับแฟนบอลรุ่นใหญ่
นี่นะ มาฟัง
อ่าน้องชื่ออะไรครับ
เต้ครับ
อ่า
เต้นะครับผม
เต้
เต้นี่รู้เลยว่ามาเชียร์ใคร
อ่า
ศรีสะเกษเมืองไทยเอฟซี
เรียใจใจรักมากทำไมถึงเชียร์ศรีสะเกษครับ
ใจรักใจรัก คนศรีเกษเนาะ
ครับ
นั่น
เจ็ด
คนศรีเกษ
อ่าแล้วชอบใครชอบนักเตะศรีสะเกษชอบใคร
เทวาครับ
อ๋อโอเค
เทวาทรัพย์สัญญากร
ไม่ใช่ไม่ใช่เทวัน
<laughs> เอาละโอเค
ครับโอเคก็วันนี้ขอให้
ขอชนะครับ
ชนะนะครับแล้วเจอกันในสนามครับ
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ไม่ได้คิดหรอกไอ้นี่ใจใจแม่งบอกไอ้นี่ชนะ
โอเคครับเจอกันในสนาม
แต่ว่ามันพูดไปงั้นแหละขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปในสนามครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้การเตรียมพร้อมของทางทีม บางกอกกล๊าสจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตอนนี้แฟนของศรีสะเกษเยอะจริงๆ
ฮะ
ตามกันมาครับ เจอเพื่อนมัน รุ่นพี่เขาครับจากทาง กรุงเทพเขาก็มากันนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็ ถือว่ามากันได้เยอะที่สุดแล้วแหละครับเพราะว่ามันไกลนะครับจากทาง ปทุมอ่ะ มาถึงนี่ได้แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็รอดูแล้วกันครับว่าติวเขาจะ พาเราไปนั่งได้ตรงไหน แต่เสียเงินแน่นอนสามสิบบาท
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับประธานแฟนคลับของก็การ เอฟ ซี แล้วครับ
ชื่ออะไรนะครับ
พี่เอครับผม
สวัสดีครับพี่ครับครับผมมามาไกลนะครับพี่
ก็มาจากกรุงเทพครับ
ไกลที่สุด
ก็ที่สุดของของปีนี้นะฮะของปีนี้แล้ว
แน่นอนแต่ว่าครั้งที่แล้วเราก็ชนะเขาได้ครับ
มาในบ้าน
อ่าในบ้านแต่นี้มานอกบ้านเป็นไงฮะเห็น
บรรยากาศ
ของวิวของเจ้าถิ่นเขา
ก็จริงๆ เอ่อในฐานะฟุตบอลไทยผมเนี่ยชมนะครับว่าจังหวัดศรีสะเกษนี่มีแฟนบอลเยอะมากนะเวลาเล่นในบ้านอย่าว่าแต่ในบ้านครับเวลาออกไปนอกบ้านเขาก็เยอะเช่นกันอย่างตอนเราต้อนรับเขาเราก็ได้เห็นแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ว่า ก็เป็นเหมือนทีมต้นแบบที่หนึ่งได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เราไปเกต เอฟ ซี
ในภาคของเราเนี่ยอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่ สอง ทีมเด่นๆเลยนะครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ จี เอ นะครับแล้วก็ทีมนี้แหละนะครับที่เรียกว่าแฟนบอลมาที่ขนลุก
อ่าแต่ก็ยังมีอีกทีมอื่นๆทีมเล็กๆที่เขาอยู่ในดิวิชั่น 2 ใน Regional League ที่กำลังจะขึ้นมาอีกก็มีแต่มีอุบลมี
โอ้ยนานนานอุบลไทเกอร์อีกนาน
ไทเกอร์ เอฟ ซี ก็
นักบอล
ใจ
ยังขี่มอไซค์มาอยู่เลย
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาไงครับ
ใช่
เขาไป
ใช่
โอเคครับแล้ววันนี้วันนี้มากี่คนครับ
เอ่อมากันคร่าวๆประมาณร้อยห้าสิบคนครับ
ร้อยห้าสิบคนนะครับซึ่งเราก็เหมา หลังจากนี้เลย
เห็นว่าข้างบนน่าจะไม่พอแล้ว
โอ้โห
นอนดูกัน
นอนดูกัน
ถ้านั่งกันเหลือฮะแต่ถ้านอนเนี่ยไม่ไม่พอ
อ๋อ อ๋องั้นเราเรานอนดูกันดีกว่าวันนี้ครับวันนี้ผลที่คาดว่าจะจะได้อ่าลอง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 ดูเพราะว่า
ใจใจเลยอยากชนะจริงๆครับเพราะว่าอยากให้ทีม เราระดับ ติด top four อยากให้ทีมเราติดอันดับ top four แต่ด้วยการ การที่เขา เสริมทีมก็ได้เห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นอย่าง
ซึ่งผู้สาผู้สาประตูใหม่ด้วยหรือเปล่า
หลายๆคนนะครับผมดูแล้วว่าเขาแกร่งขึ้น
ครับ
ฟอร์มล่าสุดก็ชนะทีเดียพิจิตรมาได้นะฮะ
เป็นไงล่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากประมาทถ้ายังไงเราขอขอมีแต้มกลับดีกว่า
ครับผม
เอาเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้อย่างน้อยให้อย่าเสมอศูนย์ศูนย์ให้แฟนบอลที่อุตส่าห์มาเดินทางมาตั้งไกลได้ได้เฮ
ได้ชื่นใจหน่อย
ได้มีการได้เห็นการทำประตูอย่างนี้ดีกว่า
วันนี้พี่คาดว่าใครจะยิงอ่ะสนุกสนุกมากันเบิร์
เออผมคาดว่าอาจจะยิงจะชอบ
อ่า
ชอบว่าเลงกาคนนี้น่าจะเลี้ยงเข้าโกได้ ผมว่าเขาจะได้ได้
โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวไปเชียร์กันครับสำหรับ บี จี พบกับศรีสะเกษเมืองไทย เอฟ ซี นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ เราเจอกันนะครับข้างบน กลับหัว